สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็จะพามาดู ไก่ป่าพันธุ์แท้ที่อยู่อำเภออู่ทองนะครับของแท้นะครับ ลุงดำก็ได้มาสามตัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสองตัว นะครับ เพื่อนๆกันที่อยู่แถวห้วยคูก็ให้มาว่าพันธุ์นี้หายากนี่ครับ สามตัวนี้ก็มีตัวผู้สองตัว ตัวเมียสองตัวนะครับตัวผู้ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวนะครับ เนี่ยขอโทษทีได้มาสามตัว นะแต่จุดเด่นของเขาก็จะมีหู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 ขาวน้อยมากนะครับ หูขาวน้อยมาก ไอ้ที่ผมใส่ไปนี่คือหูขาวตรงข้างล่างเขาเรียกหูขาวพันธุ์แท้เนี่ยไอ้ ไอ้ตัวโดนจิ่งนี่ก็หูขาวพันธุ์แท้นะเนี่ยของเขาจะอยู่สามตัวบนนะครับเนี่ย นะครับอีกตัวหนึ่งก็นั่นแหละอยู่สามตัวบนนะครับ นะเขาเรียกหูขาวที่ลุงดำเอามาเลี้ยงในกรงเนี่ย นะครับนี่หูขาวสามตัวนะ นะครับนี่เขาจะอยู่ในกรงสามตัว นี่แหละครับ หูขาวจะเล็กๆนะครับเนี่ย แต่พันธุ์แท้ช่วงนี้หน้าร้อน การให้น้ำไก่หรืออะไรนะต้องให้เยอะๆไว้ครับ นะครับมันจะร้อนเยอะเพราะมันอากาศมันร้อน เราต้องให้มันร้อนจนแบบให้มันแบบสามตัวนี้ครับที่ลุงดำได้มา ก็ หูขาวเท่าๆกับไอ้ เท่าๆกับเม็ดถั่วดำนะครับนี่หูขาวไม่ใช่ใหญ่นะ เท่าเม็ดถั่วดำนะครับนั่นแหละแค่นั้นแหละใหญ่ที่สุดแค่นั้นแหละ นะครับนี่อีกตัวหนึ่งกระโดดลงมาข้างล่าง นี่ตัวนี้โดดมาข้างล่างหูขาวเล็กนะครับ อ่ะโดดลงมาข้างล่างอีกตัวนั้นแต่ตัวที่เห็นเยอะๆตัวนี้หูหูขาวพันพันหูใหญ่นะครับ หูขาวใหญ่เท่าเอ่อเหรียญสิบบาทนะครับนี่ลูกเขา นะครับตอนนี้ลุงดำก็จะให้ดูว่า ไก่หูขาวนี่ก็เรียกหูขาวพันหูใหญ่นะครับแต่ลุงดำเอามาได้สองวันแล้ว เอามาขังให้มันเข้าด้วยกันครับเพราะว่าจะได้เป็นเพื่อนกัน แต่ลุงดำก็พอตัวหูขาวมัน ช่วงนี้ก็ หมา หรือตัวเงินตัวทองเข้ามากัดไก่เยอะนะครับช่วงนี้ก็อันตราย ก็เลยเก็บไว้ในกรงก่อนแล้วตายไปหลายตัวแล้วครับ และหูขาวพันธุ์ไทยแท้ลุงดำได้มาก็สามตัวนี้ครับ นี่ครับ แต่ถิ่นกำเนิดก็อยู่แถวเขาดีสลักนะครับสแลบยอง แล้วก็ ไปเขาทุ่งดินดำอยู่แถวๆนี้นะครับป่าป่าพื้นที่นะครับ แต่สิ่งสำคัญของเขาก็คือไก่ไก่ตัวนี้สิ่งสำคัญเขาคือเขาจะไวมากนะครับ ไวมากอันนี้ลูกที่เขาจับ แล้วก็ที่มันเป็นลูกหลานเขาบอกลูกหลานที่บ้านที่เขาติด ติดใกล้ๆป่าแล้วไก่ป่ามันมามาไข่ไว้หรือมาอะไรไว้เนี่ย นะครับตรงนี้เขาก็เลยเลี้ยงไว้ลุงดำก็ขอเข้ามานะครับเขาก็ไม่คิดตังค์ ให้มาเขาเรียกว่า ให้มาทำพันธุ์ เพื่อจะได้อนุรักษ์พันธุ์เก่าแก่ของอู่ทองไว้นะครับนี่ แต่หูขาวของเขานี่จะหูขาวเท่า ใหญ่สุดเท่าเม็ดถั่วดำนะครับถั่วดำ นะครับนี่ หูเล็กๆแต่ คือของเขานี่ลุงดำไม่รู้ว่าหางจะเป็นยังไง แต่ไม่รู้หางหางยังไม่ออกให้เห็นนะครับไก่ตัวผู้หางก็ยังออกออกไม่เห็น ลุงดำก็ไม่รู้ว่าหางไก่จะเป็นยังไง นะครับที่สำคัญของไอ้ไก่หูขาวนี่นะครับ คือเขาจะบินสูงมากนะครับจะเป็นพวกไก่ต่อแล้วก็จะไว แล้วเขาจะซ่อนตัวได้เก่งมากนะครับพอมันเป็นไก่ป่าแท้ นะครับนี่ เป็นไก่ป่าแท้ๆอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่ง สองตัวเนี่ยเห็นไหม ฟังกิ่งไม้อยู่นะครับ นะครับนี่ นี่เพิ่งได้มาสามตัวตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุงดำก็จะเอาไอ้ไก่ตัวนี้มัน เอามาไว้ ไอ้ไก่ป่าหูขาวรุ่นนี้จะปล่อยไว้เดินดินนะครับแต่จะเลี้ยงชุดไก่ป่า ไก่ป่าเขาเรียกไก่ป่าแท้ที่เขาเขาเรียกไก่ป่าไก่ป่าแท้สุพรรณบุรีดีกว่า เรียกเขาเออเขาเรียกดีสลักแล้วก็ แล้วเฉลียบยองเลยเขาเรียกไก่ป่าแท้นะครับ ไก่ป่าแท้สุพรรณบุรีเออ ไก่ป่าแท้เขตสุพรรณบุรีเอออย่างนี้ดีกว่านะ แต่ไม่รู้ลุงดำจะเรียกว่าอะไรเนี่ยไก่ไก่ไก่พื้นบ้านไก่พื้นที่ดีกว่า ไก่ภูเขาแถวนี้เนี่ย นะแต่ลุงดำก็ไม่รู้ว่าหางตัว ตัวผู้จะ ยาวสอง สองเส้นชัยหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้เขากำลัง กำลังจะเป็นหนุ่มๆสาวๆกำลังจะเขาเรียกว่าอะไรกำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับนี่ นะครับยังเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่เต็มที่นะครับ นะครับหางก็ยังไม่ออกนะครับ ของเขาจะเป็นคือลักษณะเด่นตัวนี้ก็หาบินไกล แล้วก็เปรียวนะครับ เห็นคนนี่ เขาว่าซ่อนตัวหาไม่ดีหาไม่เจอละมุน มุนในเขาเรียกใบมงใบไม้ไวมากนี่ตัวนี้ นะครับ ใบไม้หรืออะไรก็จะซ่อนตัวได้เก่งมาก อยู่ในป่าก็บินนู่นอะเสาไฟฟ้าแรงสูงอะ บินไปเหมือนนกเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวเขาก็เล็กๆแค่นี้แหละไม่ใหญ่ ตัวตัวหนึ่งอะไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งกิโลหรือครึ่งกิโลครึ่งกิโลหน่อยๆนะไม่ถึงไม่ถึงกิโลหรอกครึ่งกิโลนิดเดียวเอง นะครับนั่นแหละตัวเขาเอง นะครับ ตัวเขาจะตัวแค่นั้นแหละ นะครับ เวลาบินไม่ว่าอะไรเนี่ยเขาจะไปสไตล์นั้นไวมากเห็นคนแก๊กเดียวบิน แต่ไก่นี้จะต่อเก่งนะครับเรื่องการไก่ป่าชุดนี้ก็คือเอาไว้ต่อก็ได้ครับ เขาจะขันดีและขันขันถี่ด้วยตัวนี้ไก่ขันถี่ นะครับ แต่เขาจะเป็นการเปรี้ยวและก็ทนต่อดินฟ้าอากาศดีมากนะครับ หากินไกลบินคล่องแข็งร่างกายแข็งแรงนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยครับ โดดลงมาแล้วครับ แค่นี้นะครับไก่ป่าพันธุ์แท้เขตเขาดีสลักแล้วก็ทุ่งดินดำนะครับ นี่ได้มาทำพันธุ์แท้ๆสามตัวตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียสองนะครับเพิ่งได้มานะครับ แค่นี้นะครับใครอยากได้ไก่ป่าพันธุ์แท้หรืออยากดูก็มาหาลุงดำนะครับสวัสดีครับจากลุงดำ